มาติดตามภารกิจของผู้บัญชาการทหารบกนะคะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมค่ะการปฏิบัติงานของกำลังพลในพื้นที่ของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 32 นะคะกองกำลังผาเมืองที่จังหวัดน่านค่ะท่านเองยังได้ไปมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะแล้วก็กล่าวขอบคุณกำลังพลทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละเพื่อประเทศชาติและประชาชนค่ะ พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมกองกำลังผาเมืองในพื้นที่จังหวัดน่านโดยในวันแรกคณะได้เข้าเยี่ยมชมอนุสาวรีย์วีรกรรมพลเรือนตำรวจทหารทุ่งช้างอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานที่สร้างขึ้นเพื่อสดุดีวีรกรรมของวีรชนในอดีตที่ได้สละชีวิตร่วมกันต่อสู้เพื่อปกป้องราชอาณาจักรไทยจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก่อนเดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์ทหารกลางแจ้งอนุสรณ์สถาน17 ฐานกล้าณฐานปฏิบัติการ 17 ฐานกล้าฐานปฏิบัติการบ้านห้วยโกนเก่าอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านซึ่งในอดีตทหารไทยทั้ง 17 นายได้ต่อสู้เพื่อรักษาฐานแห่งนี้ไว้ได้และปัจจุบันกองทัพบกได้ร่วมกับจังหวัดน่านปรับปรุงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์เพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้บทเรียนจากการรบในอดีตยุทธภูมิบ้านห้วยโกนให้กับกำลังพลครอบครัวประชาชนและเยาวชนทั่วไป จากนั้นนะคะคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมติดตามการปฏิบัติงานของกองกำลังผาเมืองและหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 32 ณ กองบังคับการกองร้อยทหารพรานที่ 3202 ฐานปฏิบัติการบ้านห้วยโกนซึ่งดูแลรับผิดชอบระหว่างชายแดนไทยกับสปป.ลาวและเมียนมาโดยผู้บัญชาการทหารบกค่ะได้รับฟังการบรรยายสรุปของหน่วยในการปฏิบัติตามพันธกิจ 5 ประการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกรวมทั้งภารกิจอื่นๆที่ได้รับมอบหมายซึ่งกองกำลังผาเมืองยังคงติดตามประเมินสถานการณ์ชายแดนทั้งสองฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่องและล่าสุดทางหน่วยได้จัดตั้งกองบังคับการควบคุมกองกำลังผาเมืองด้านลาวเพื่อดูแลแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งในและก็ระหว่างพื้นที่ชายแดนขณะเดียวกันนะคะหน่วยได้รายงานผลการแจกจ่ายสิ่งอุปกรณ์ต่างๆที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกนั้นได้ให้การสนับสนุนให้กับหน่วยปฏิบัติ โอกาสนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารบกได้มอบโอวาทให้กับกำลังพลกองกำลังผาเมืองขอให้ใช้ศักยภาพในการสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบตามแนวชายแดนอย่างเต็มที่พร้อมกับประสานร่วมกับส่วนราชการฝ่ายปกครองและประชาชนในพื้นที่ชายแดนอยู่สม่ำเสมอโดยต้องไม่มีการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์ในพื้นที่อย่างเด็ดขาด ขณะเดียวกันนะคะขอให้ใช้สิ่งอุปกรณ์ที่ได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมให้สอดคล้องกับสภาพภารกิจอย่างเต็มขีดความสามารถ จากนั้นนะคะได้เดินทางไปยังจุดตรวจร่วมค่ะที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านซึ่งเป็นหน่วยรับผิดชอบของมณฑลทหารบกที่ 38 ในพื้นที่จังหวัดน่านก่อนที่จะเดินทางไปยังโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์เพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของโรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบกที่ได้นำศักยภาพของทหารเหล่าแพทย์ในการดูแลรักษากำลังพลครอบครัวและประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่าน ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกได้ตรวจสถานที่สิ่งอุปกรณ์และพบปะเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ รวมทั้งผู้ป่วยค่ะ พร้อมกับรับฟังแล้วก็สอบถามปัญหาข้อขัดข้องต่างๆ เพื่อที่จะพิจารณาแนวทางในการพัฒนางานสายแพทย์ของกองทัพบกอย่างเหมาะสมต่อไป